Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas att er bra med er. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำศัพท์คำหนึ่งในภาษาสวีดิชที่เราเนี่ยจะเจอบ่อยมากเลยค่ะในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือคำว่า hinna hinna คำนี้นะคะจะเป็นคำกริยาค่ะ ซึ่งคำนี้เนี่ยจะมีได้หลายความหมายเลยค่ะ ในความหมายแรกนะคะที่เราจะเจอบ่อยเนี่ยคำว่า hinna นะคะ ก็จะมีความหมายว่าสามารถจัดการได้หรือว่ามีเวลาทำอะไรหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ Hinner du göra det? Hinner du göra det? ก็จะแปลว่าเธอเนี่ยมีเวลาทำมันไหมนั่นเองค่ะ ประโยคนี้นะคะเราจะใช้บ่อยมากเลยค่ะ เวลาที่เราเนี่ยเหมือนในสถานการณ์ที่เราอยากจะถามเพื่อนหรือถามใครสักคนว่าเฮ้ยเธอมีเวลาทำทันไหมหรือว่ามีเวลาที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งไหมนั่นเองค่ะ Hinner du göra det? Hinner du göra det? ก็จะแปลว่ามีเวลาที่จะทำมันไหมนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะตอบใช่ไหมคะ ว่าเราเนี่ยทำได้ใช่ไหมคะ หรือว่ามีเวลาที่จะจัดการหรือว่าจะทำเนี่ยเราก็จะตอบง่ายๆเลยค่ะว่า Ja, jag hinner. Ja, jag hinner หรือ Jag hinner göra det. Jag hinner göra det ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยมีเวลาทำนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะตอบกลับไปใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาทำหรือว่าไม่สามารถจัดการได้เนี่ยเราก็จะตอบว่า Jag hinner inte. Jag hinner inte ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยไม่มีเวลาที่จะทำหรือว่าทำไม่ได้นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะคำว่า jag hinner inte บางครั้งเนี่ยก็จะหมายความว่า jag har inte tid นั่นเองค่ะ ก็คือฉันไม่มีเวลานั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Kommer du hinna till festen ikväll? Kommer du hinna till festen ikväll? ก็จะหมายความว่าคืนนี้เนี่ยเธอเนี่ยจะมาปาร์ตี้ไหมใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า Jag ska försöka hinna ikväll. Jag ska försöka hinna ikväll ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะพยายามไปให้ได้ในคืนนี้นั่นเองค่ะ มันก็เหมือนเป็นการตอบปฏิเสธโดยที่ไม่ได้บอกโดยตรงว่าไม่ไปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช่ไหมคะ เราก็บอกไปเลยค่ะว่า jag hinner, jag hinner นั่นเองค่ะ นี่ก็คือความหมายแรกนะคะของคำว่า hinna ซึ่งจะมีความหมายว่ามีเวลาหรือว่าสามารถจัดการได้นั่นเองค่ะ ส่วนความหมายที่สองนะคะของคำว่า hinna คำนี้นะคะอาจจะหมายความว่าตามทันทันหรือว่าตรงเวลานั่นเองค่ะ หรือว่าการที่เราเนี่ยเหมือนเวลาเราเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วเราตามอาจารย์ทันอะไรแบบนี้เราก็ใช้คำว่า hinna ได้นั่นเองค่ะ แต่จะมีข้อสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ hinna ในความหมายเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้กับคำบุพบทก็คือ med นั่นเองค่ะ ก็คือ hinna med hinna med นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Vi måste hinna till flygplanet i eftermiddag.
Vi måste hinna till flygplanet i eftermiddag ในประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องไปให้ทันเครื่องบินตอนบ่ายนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Jag måste hinna med tåget. Jag måste hinna med tåget ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะต้องไปให้ทันรถไฟนั่นเองค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะใช้คำว่าตามทันหรือว่าไปตรงเวลากับยานพาหนะใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า hinna med นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยยานพาหนะค่ะ อย่างเช่น hinna med tåget ก็คือทันรถไฟใช่ไหมคะ หรือว่า Hinna med flygplan ก็คือทันเครื่องบินนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังนั่งสอนเพื่อนอยู่ หรือว่ากำลังเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังอย่างเมามันใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะถามเขาว่าเขาเนี่ยตามทันไหมในสิ่งที่เราพูด หรือว่าแม้ว่าจะเป็นเหมือนคุณครูสอนในคลาสอะไรอย่างเงี้ยและเราอยากจะถามเพื่อนเราใช่ไหมคะว่าตามทันไหมเนี่ย เราก็อาจจะถามเขาได้ว่า Hinner du med? Hinner du med? ก็จะแปลว่าเธอเนี่ยตามทันไหมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Jag kommer att hinna med din fråga. Jag kommer att hinna med din fråga ในประโยคนี้นะคะ ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยเดี๋ยวจะไปถึงคำถามของเธอแล้ว อาจจะเป็นในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเรากำลังสอนอยู่ หรือว่ามีคนถามคำถามในที่ประชุมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคือมันมีหลายคำถามใช่ไหมเรา มีคนนึงถามมาเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่า Jag kommer att hinna med din fråga ก็คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวฉันจะไปที่คำถามของเธออะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ Man kan inte hinna med allt. Man kan inte hinna med allt ในประโยคนี้เนี่ยก็จะหมายความว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะคำว่า hinna med allt อาจจะแปลว่า don't have time to do everything ก็คือไม่มีเวลาที่จะทำทุกสิ่ง หรือเราอาจจะแปลว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะตามทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่า catch up เหมือนตามทันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะคำกริยาคำว่า hinna ก็จะมีความหมายว่ามีเวลาที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าสามารถจัดการบางสิ่งบางอย่างได้ หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็อาจจะหมายความว่าตามทัน ทันไปทันเวลาตรงเวลาหรือว่าสามารถตามไปต่อได้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในแนวความหมายนี้นะคะ เราจะใช้กับ preposition ก็คือ med ก็คือ hinna med hinna med นั่นเองค่ะ คำนี้นะคะคำว่า hinna ที่เป็นคำกริยาเนี่ยก็จะมีการผันคำนะคะ ก็คือ hinna hinner hänt hunnit Hinna, hinner, hänt, hunnit ก็จะแล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้ตัวไหนเวลาที่เราจะพูดถึงอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตนั่นเองค่ะ แต่ในที่นี้นะคะแอนใช้คำว่า hinna ในแบบที่เป็นปัจจุบันนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่เข้าใจวิธีการใช้กริยาคำนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูตัวอย่างประโยคได้ใน ANNE'S Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้พูดและฟังเหมือน native speaker นั่นเองค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อน Vi ses nästa gång. Hej då!